เราจะมารื่นเริงยินดีในทางของพระเจ้าพี่น้อง อย่าให้เขาพลาด เพราะอันนี้แหละ บอกว่าชีวิตของเขาจะชื่นชมยินดีในพระเจ้า ฮาเลลูยา เรามารื่นเริงยินดีในพระองค์ ใช่ เชิญมารื่นเริงยินดี ฉลองพระเยซูด้วยความยินดี องค์พระเยซูผู้ที่ทรงรักเรา ประทานชีวิตเราจึงเปล่งเสียงยินดี ต่อองค์ราชาด้วยเพลงสาดุดีถวายสรรเสริญ นมัสการวันนี้แล้วใช่ใช่เราจึงชื่นชมยินดีเราจึงรื่นเริงยินดี แสนยินดี แสนชื่นชมยินดี ใช่แสนชื่นชมยินดีต่อใคร เอเมนโอ้ เราจึงรื่นเริงยินดี แสนยินดีและแสนชื่นชมยินดี เอาแสนชื่นชมยินดีต่อพระองค์อีกครั้งหนึ่งเดินมารื่นเริงยินดี ฉลองพระเยซูด้วยความยินดีเราให้มองที่พระเยซูด้วยกัน ที่เรามาเฉลิมฉลองให้พระองค์ประทานชีวิตใช่แล้ว เราจึงเปล่งเสียงยินดี ต่อองค์ราชาด้วยเพลงสาดุดี ถวายสรรเสริญพระผู้ทรงแสนดีใช่แล้ว บอกว่าเรานมัสการพระเจ้า เราจึงรื่นเริงยินดี แสนยินดีใช่แสนชื่นชมยินดี แสนชื่นชมยินดีต่อพระองค์เราจึงชื่นเริงยินดี แสนยินดี แสนชื่นชมยินดี แสนชื่นชมยินดีต่อพระองค์เราจึงรื่นเริงยินดี เราจึงรื่นเริงยินดี แสนยินดี แสนชื่นชมยินดี แสนชื่นชมยินดีเราต่อพระองค์เราจึงรื่นเริงยินดี แสนยินดี แสนชื่นชมยินดี แสนชื่นชมยินดีต่อพระองค์ แสนชื่นชมยินดี ต่อพระองค์ พี่น้องครับ